อ๋ออย่าเบียด
เอออย่าอย่าอย่าวะ
แตงโมแตงโมเชอรี่แตงโมเชอรี่
เฮ้ยเบียด
นายกกูไปแล้วนายก
มันก็ใส่ร้ายเหมือนกันเราต้องเราต้องรู้ดิไหนพวกเราอะ
ต้องเอาให้ลายเหมือนกันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละ
นี่แหละนี่แหละ
อ่า
ไป let's go
เรื่อยดิ ใครอยู่ขวานู่นนะมันน่ะ
น้องน้องขวาสุด let's go
พี่อยู่กลาง
อยู่ข้างหน้าหรอก
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้
นั่นไงกูว่าแล้ว
กูไม่ให้กูไม่ให้
หลบไป
เอ้ยใครทำอะไรน้องอ่ะ
เจอแล้วเจอประตูแล้วอ๋ออย่าเบียด
เอออย่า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 มึงอย่ามึงอย่า
อุ้ยใครทำเหี้ยอะไรกูนี้ โอ
แด้ง
เอ๊ะเอ๊ะไม่น้องไม่ไป
ไปแล้ว
พุ่งแม่งเลย
Eliminate ว้า
มีใคร
ลงลงลง
รวมกันแล้วนาว
ว้า
โอ้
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 how to play
สเต็ปเดิมเลยพี่
ผ่านรอบกันบ้าน ใครอยู่แผ่นซ้ายอ่ะ
ไอ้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 
กล้วยมันต้องออกกล้วย
ส้ม
กล้วย
ส้มอ่ะกล้วย
นี่ไงกล้วย
กล้วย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 
กล้วยไหนวะกล้วย
กล้วยที่น้องกล้วยที่น้อง
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยเราเหรอเนี่ย
เออเรา
อ้าอย่าดันดิเชอรี่ส้มกล้วยเชอรี่ส้มกล้วยแอปเปิ้ลแตงโมเชอรี่ส้มกล้วยแตงโมแอปเปิ้ลส้มกล้วย
ใจะเย็นใจะเย็น
ส้มเชอรี่
ชิบหายแล้วแอปเปิ้ล
เอ้ยอันไหนวะ เห็นคนไปอันนี้
โอ้โห รู้ได้ไงวะ
ไม่รู้ยังมีอีกเหรอ
ลาวโอเวอร์
โอ้ qualify ครับยืนยันตัวตนผมผ่านฮะ
ผมหานะ
เกือบกูยืนนิ่งอึงึนไปไก่ตาแตกเลยกูอยู่ตรงไหนวะ
<laughs> โอ้ยด่านปานไอ้เกลียดด่านนี้
เออ
ตอนกระโดด
จำ
อันนี้
อะ
โดดไปเรื่อยๆจนจนกว่าจะครบจำนวนที่มันต้องการอะ
พี่ตกเป็นตั้งแต่รอบแรกแล้ว จูจูหนูจูจู
เฮ้ยเฮ้ยเปีย
นายก
ไม่เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้แค่กว้า
น่ารัก จะดึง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 
โอ้โอ้โอ้
ไปแล้ว เอ้ยนี่ไงเจอไอ้แสบแล้ว
อยู่เอ้ยไปแล้วเหรอนายก
ไปแล้ว
แสบยังรอดเฉย
แสบตู้อ๋อแสบ
เอ้ย
โอ้โห กูยอมแพ้ได้ไหม
ไอ้นี่ มันจะมีคนคนหนึ่งที่มีหางอ่ะคือเราอยู่สีไหนเราต้องไปหาดึงหางกดชิปที่หางมันอ่ะ
อ๋อ
กดชิปดึงหางมันติดไว้ตัวแล้วเราก็ต้องวิ่งหนีให้หางอยู่กับตัวเราตลอดอย่าให้มันดึงหางเราไปอ่ะเอาง่ายๆจุ๊กสเต็ปจุ๊กลูกจุ๊ก
กดอุ้ยน้องได้หาง
น้องมีหาง
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเห็นไหมมันตะคุบอ่ะ
นั่นไงโดนไปแล้ว
มันตะคุบอ่ะเรียบร้อย
หาคนอื่นหาคนอื่นหาคนอื่น
ไม่คนไหนก็ได้ตอนเนี้ยมันเป็นทีมแล้ว
เนี่ยคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะคนที่อยู่ตรงกลาง <laughs> กิ้งไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ตัว
จับมา
ไอ้กลับมาชิจ้า
มึงเยอะ
จะนั่นน่ะจากคนเลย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 หนู
จับดิ
โถ่เอ้ย
กดไม่ได้ทำไมมันกดไม่ติดอ่ะลูกพี่
มา
มันกดยาก
เรียบร้อย
เออ
อ่ะฮือ
ทำไมน้องกดชิปไม่ติด
เชีย โหดีไปซะเยอะเชีย
เฮ้ยอย่าเพิ่งตอบกันนะขอขอดูรอบสุดท้ายอ่ะ นี่ไงเออเนี่ยกระชอนเนี่ย
โอ้เอ้ยน้องชอบแบบนี้
เออสนุกดีดูดิดูดิดูยังเซียนเลยกระป๋อง
น้องชอบแบบนี้
อ้าวล่วง
เอาละ เอาละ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 
อ้าว
เอาเอายาวเลยกระป๋องไอ้ป๋องยาวเลยไอ้ป๋องเอาไอ้ป๋องโอ้โหไอ้เหี้ยป๋องยำยำยำโอ้ยเหี้ยเดินเก็บงานไอ้เหี้ยเดินเดินเก็บงานโคตรโคตร
คนเซียนกู คนเซียนกูไปแล้ว เก็บจนจะไม่เหลืออะไรแล้วน่ะ
ละเอียดงานละเอียดครับงานละเอียด แม่
เรียบร้อย
เดี๋ยว
อะ
อ่ะ
พี่อะ
คุณยศเหรอ
นกพิราบใช่ไหมเนี่ย
หนึ่งหนึ่งครับตอนนี้ไอ้มันมีคนอยู่ข้างล่างคนหนึ่งโดนแล้วเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วมึงไงมึงโดนมึงสวยแล้ว
เอาแล้ว อ้าวเออ
เอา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 
อ้าวอ้าว อ้าว
ใครลงก่อน ใครลงก่อนวะไอ้หุ่นยนต์ชนะหุ่นยนต์ชนะ
เอ้า เฉยเลยว่ะ เอ๊ะ
เอา What the
โอ้โห
โอ้
น่ารัก
วิ่งหลงเลยเมื่อกี้
ยิงแล้วเอ๊ะ
ตายไหม
ไปไหนเนี่ย
พี่พี่อยู่ไหนอะ
ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาบันได
ขนลุกเลย
ตายไหมเมื่อกี้ตายไหม
บันได
พี่
บันไดมันตายแล้วมันตายแล้วรอมันเกิดใหม่รอมันเกิดใหม่ใส่ฟิวใส่ฟิวแล้ว
ใช่ ใช่น้องยิงน้องยิงน้องยิงน้อง
มีเกิดใหม่ด้วยเหรอ
มีมี